สอนหลายครั้งแล้วปกติทำงานณปัจจุบันนี้ใช้เงินเก่งตั้งแต่ไปขายชานมยังไม่จบหลังจากนั้นใช้เงินเก่งอีกแต่ไม่อยากจะพูดลง detail แล้วมันถึงเวลาสักที ออกไปทำอะไรเพื่อสังคมหัดทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้เติบโตเพื่อเงินชื่อเสียงความมั่งคั่งสมบัติออกไปนอกสตูไปเก็บขยะให้ได้เยอะที่สุดมีเวลาให้แค่3 ชั่วโมงทำเพื่อพี่ทำเพื่อเต้และคนดูได้หรือไม่
ได้
เฮ้ย
โอ้ยพี่หู
นอนนานหรือยัง
พี่หู
นอนนานหรือยัง
หนูแค่งีบไปแป๊บเดียว
ทำไมไม่ออกไปทำการทำงานวันนี้นอนไปทั้งหมดกี่รอบแล้ว
รอบเดียว
รอบนี้รอบที่3
ไม่ใช่พี่หูมั่วซั่วตัวรวดต้องเลย
คลิปบอกให้ถ่ายหลายครั้งแล้วทำไมต้องให้หยิบกล้องมาแล้วถึงจะออกไปถ่ายออกไปเพื่อเรียนรู้ออกไปเพื่อช่องตัวเอง
หนูแค่งีบแป๊บเดียวเอง
ฟังให้ดี สอนหลายครั้งแล้วปกติทำงานณปัจจุบันนี้ใช้เงินเก่งตั้งแต่ไปขายชานมยังไม่จบหลังจากนั้นใช้เงินเก่งอีกแต่ไม่อยากจะพูดลง detail แล้วมันถึงเวลาสักที ที่จะออกไปทำอะไรใหม่ๆนอกจาก camping หรือเล่น challenge หนูม่วงชวงเล่งนะมันโอเคไหมถ่ายแต่แบบนั้นมันโอเคหรือเปล่า
มันโอเค
มันไม่โอเค
มันโอเค
ฟังนะมันว่ามันไม่โอเคมันไม่โอเคจริงๆอันนี้บอกตรงๆเลยมันไม่สร้างสรรค์มันอะไรเดิมๆทุกคนใครก็ถ่ายแบบนั้นมันไม่สนุกตัวของหนูเองก็ไม่สนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าโกหกคนดู สอนหลายครั้งแล้วหัดทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้เติบโตเพื่อเงิน ชื่อเสียง ความมั่งคั่งสมบัติ ขำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขำหนูก็จริงจัง
นี่จริงจังนะเนี่ย เราจะได้มีความรู้ไปทำอะไรใหม่ๆนอกจากนอนอ่ะ ตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้ว
ทำอะไรผิดล่าสุดมาบอกตรง
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูแค่
สารภาพ
งีบเฉยๆ
สารภาพมา
หนูไม่ได้ทำผิด
นั่งแล้วคิดดีๆว่าทำอะไรผิดมาให้เวลา10 วิ
ไม่มี
ฟังนะ
<laughs>
หนู ฟัง แต่ก่อนหนูเป็นยังไงชีวิตอะ
แต่ก่อนลำบาก
แล้วพอเดี๋ยวนี้สบายทำไมหนูไม่คิด
โอ้ย
มีหลายครั้งที่ผมพยายามบอกเขาว่าออกไปถ่ายอะไรใหม่ๆไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่สิ่งที่เขาจะทำก็คือเข้าป่า camping challenge มึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ก็ทำอยู่ ไม่ได้ทำอะไรตรงไหน
ติดหนี้พี่เท่าไหร่ บอกตรงๆด้วยอย่าโกหก
เอ้ยหนูติดหนี้พี่อู40,000
มีรายได้แต่ติดหนี้ผม 40,000
หนูยืมพี่อูไปเลยหนูไปทำคอนเทนต์ไปทำนู่นทำนี่
แล้วล่าสุด
ไม่ใช่ เอาเขาเรียกว่าการพัฒนาช่องของตัวเองให้มันมีคุณภาพ
ก็ซื้อกล้องมาใหม่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ทั้งที่มีกล้องที่ผมถืออยู่แล้วเนี่ย มันยังใช้ถ่ายได้อยู่เลยเพราะงั้นนะคุณในเมื่อไม่อยากถ่ายอะไรใหม่ๆวันนี้เดี๋ยวคิดให้ออกไปข้างนอกเงิน 40,000 จะไม่มีการให้ยืมอีกแล้วก่อนหน้านี้มายืมแต่ผมไม่ให้อยากได้ต้องทำอะไรสักอย่างสิ่งที่จะให้ทำวันนี้ก็คือคุณกับบักนั่นน่ะ ที่มันไม่รู้ตัว นี่เล่นเกมทั้งวัน
ไอ้เต้ชิบหายแล้ว
ออกไปทำอะไรเพื่อสังคมคิดให้ง่ายๆออกไปนอกสตูตอนนี้บ่าย 3:42 นาทีจนกว่าจะ1 ทุ่มไม่ต้องกลับมาไปเก็บขยะให้ได้เยอะที่สุดมีเวลาให้แค่3 ชั่วโมงแค่3 ชั่วโมงทำได้หรือเปล่า
พี่
1 ชิ้นให้10 บาท
ฮะ
20เก็บขยะ1 ชิ้นได้20 บาทหารกันคนละ10 บาท100 ชิ้นเท่ากับเท่าไหร่20 คูณ 100
1,000 1,000
โอ้โห 2,000 บาทกับไปแค่เก็บขยะ100 ชิ้นได้ 2,000 บาทเพื่อหาเงินมาให้ตัวเองทำเพื่อพี่ทำเพื่อเต้และคนดูได้หรือไม่
ได้
ดี ใส่หัวไป
เอาเดี๋ยวเอา เต้ ชิบหายแล้วแล้วสองคนจะต้องไปเก็บขยะกันเพื่อมาแลกเพราะว่าขยะชิ้นนั้นมันจะมีค่าสำหรับเรามากเราจะต้องเอามาแลกตังค์ให้กับพี่อูเพราะว่าเต้ก็เล่นเกมแล้วพี่ก็มีนี่ เต้แม่งเอ้ย
ขยะไหนอ่ะ
เก็บขยะ
ยังจะอ้ากันเหรอ
ไม่
เกมทั้งวันทั้งพี่ทั้งน้องสามหาวใส่หัวไป
หนูไม่ได้สามหาว
หนูสามหาวเพราะหนูนอนไป3 รอบแล้ววันเนี้ย เบาๆอีก
ไอเต้ไปนี่ไอเต้ไปนี่มาเร็วเต้ ไม่อยู่แล้ว
เจอกัน1 ทุ่ม
ได้
ทำงานเพื่อตัวเองแล้วเต้ยังไม่กินข้าวเลยนะ แล้วเต้ยังไม่เตรียมตัวเลยนะไหวกันเหรอ
ไว้
ไปปรึกษากันก่อนเลย
ไปเต้ นั่งดีกว่านั่งดีกว่า เต้ทำไมไม่ถือที่ฉีด คุณเต้จะไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะเพราะถ้าคุณเต้ทำมันจะ ทำให้พี่แขนด้วนได้อีกข้างหนึ่งนะ
แล้วด้วนยังไงเอา
มันก็จะด้วนแล้วมันก็จะทำแขนแบบแครกลงไปอย่างนี้ไง ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าต้นเหตุมันมาจากหนูที่ไปขอยืมเงินพี่อูและพี่อู
แล้วผมถามอย่างนึงพี่ไปยืมทำไม
ก็ไม่ให้ยืม เพราะว่าเงินมันไม่พอ
เอาไปทำอะไร
เอาไปแบบว่าทำคอนเทนต์อย่างนี้ไงแล้วทีนี้พี่อูบอกว่าไม่ให้ยืมเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างหนี้ให้กับตัวเองพี่อูก็เลยให้หนูออกไปเก็บขยะเพื่อที่จะมาแลกเงินซึ่งจะต้องเอาไอ้เต้ไปด้วย
คือไม่ได้เตรียมอะไรกับผมเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้หรือไง
เต้อย่าบอกว่าไม่ได้เตรียมไม่คือพี่นอนอยู่เฉยๆไว้แล้วพี่อูก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วบอกให้พี่ออกไปเก็บขยะแล้วชุดนั้นเนี่ยพี่อูก็เตรียมให้
แล้วคือให้ใส่
ไม่รู้น่าจะกันแดดให้พวกเราเลยมั้งโอเคงั้นเราก็จะออกไปเก็บขยะกันก่อนที่มันจะมืด
ถ้ามืดแล้วเราก็จะไม่ได้ตังค์
ใช่
แล้วก็โดนลงโทษ
ใช่ วาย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  ชิบหายแล้ว
บอกไม่ได้
ไปต่อไปต่อแต่
ผมเล่นเกมอยู่เดียวผมไม่ได้มาเป็นคนเก็บขยะนะ
เขาเรียกว่าอาชีพเสริมอุ้ยงั้นเราเข้าไปในซอยนี้ก่อนนะคะทุกคนเราก็จะดูว่าขยะชิ้นเล็กนี่ ไอ้เต้เก็บขยะตรงนี้
ผมเป็นคนใส่
อ้าวทำไมเต้ไม่มาเก็บช่วยพี่ล่ะ
แล้วผมถือกล้องให้เดี๋ยวพี่เก็บเพราะว่าผมก็ต้องเขียนอยู่ดี
ไม่ใช่เขาถ้าเราเก็บเราจะได้เงินไปแบ่งกันถ้าสมมติเราเก็บ
อ่ะพี่ได้เงินพี่ก็เอาไปเลย
เต้มันไม่ใช่เว้ยเราก็ต้องช่วยกันเก็บเราก็ต้องเอาตังค์ไปแลกไงมันจะมา
เอาพี่ก็เก็บมา
ให้ เต้ให้คนแขนด้วนอย่างนี้ไปเก็บโหไม่ทำร้ายจิตใจกันชะมัดเลยว่ะ
เอาก็พี่เป็นคน
เตะก้านคอสมเลยเคยยัน
ดูดิ
เดินลำพัง อย่าเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ให้ตายเหอะอุ้ยแต่เราห้ามอิดออด
นี่นะฮะ อยู่ห้องแอร์อยู่ดีแม่งได้มาตากแอร์
เจอแล้วเจอขยะแล้ว
ไหน
นี่เอานี่
เอา
เอากล้องขออภัยนะคะอันนี้คือกล้องใหม่แล้วหนูก็เพิ่งหัดใช้นะคะทุกคนมันก็จะมั่วซั่วโต้งเหลงเอาโอเคมันปรับให้เอง <laughs> มันปรับให้เองอัตโนมัติ
เขาเรียกว่าเทคโนโลยี
เทคโนโลย
ใชี่
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
อันนี้คือขยะชิ้นแรกแล้วก็ขยะชิ้นที่สองเราจะต้องเก็บไปอยากจะบอกทุกคนนะคะใครที่กินขยะเอ้ยไม่ใช่
ใครได้กินขยะ
ใครที่กินของกินแล้วทิ้งเรี่ยราดมันไม่ดีต่อสังคมมันจะทำให้บ้านเมืองเราสกปรกนะคะบอกตัวเองใครที่กินของกินแล้วทิ้งเรี่ยราดมันไม่ดีต่อสังคม นี่หนูก็ได้มาแล้ว2ชิ้นถุงมือไม่ใช่นะคะถุงมือนั่นคืออีกข้างของหนูซึ่งหนูใส่ไม่ได้แล้วก็จะเก็บกันต่อไป
ได้
ไป
Let's go
ว้ายเต้เต้ ไอ้เต้ ไอ้เต้ขับดีๆมันจะชนกำแพงโอ้เราไม่สามารถให้ดูได้นะคะว่า หายรถใหญ่มา เต้เราเกือบตายเลยนะเมื่อกี้ พี่เจอถุงขยะอีกหนึ่งชิ้นแล้วเต้ไม่ใช่แค่อีกหนึ่งชิ้นโคตรเยอะเต้ โอ้ยหนูใช้กล้องนี้แม่งเอ้ย โอเคตอนนี้หนูก็ได้ที่ตั้งกล้องใหม่นะคะเพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องถือแล้วก็มันจะหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวาจนแบบทุกคนงงงวยโอเคหนูก็จะเก็บขยะกันก่อน
160 180
รับ
200
รับรับ จ้ารับเต้
โยนมาดีๆ
เมียว เมียวเย้
200
200แล้ว ส่วนมากของที่หนูเก็บมามันจะเป็นพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยเนาะเต้เนาะมันจะไม่มีแบบพวกขวดนมขวดน้ำเงี้ยหนูก็ยังไม่เห็นเลยแต่ตอนนี้นะคะเราได้เจอเจ้าถิ่นไอ้เจ้าถิ่นมันมองเราเฮ้ยมันเดินมาเต้เราลองไปหามันดู
ใช่ เจ้าถิ่นว่ะ น่ารักเก็บขยะ
เต้เราลองเข็น เอาเก็บขยะก่อน
เนี่ยตรงนี
ใช่อันนี้ไปใส่ตรงนั้นไปอุ้ยน้องหมาน่ารักอ่ะ
้ พี่บอกว่าน้องหมารักพี่ยังไม่ช่วยผมเก็บเลย
เดี๋ยวขยะไว้ที่หลังจะอยากหาหมาว่ะอ่ะดังเด้งน้องแล้วดังเด้งน้องดังเด้งน้องดังเด้งน้องดังดังดังเด้งน้องดังเด้งน้องดังเด้งน้อง ดังดังดังเด้งน้องดังเด้งน้องดังเด้งน้องมานี่ลูกมานี่มา นี่มา
เห็นไหม มันชอบที่หน้าพี่หนูอ่ะ อ๋อมันเดินหนี น่ะฉี่
มันฉี่ใส่ด้วย มันฉี่ใส่ด้วยไอ้หมาเจ้าตัวนี้ เฮ้ยทำไม เอาแล้วมันมาหาเต้มันไม่มาหาหนู มันมาหาเต้เฮ้ยจะมาเฮ้ยจะมา หนูไม่ไหวแล้ว
ร้อน
หนูจะตายห่าแล้ว เรา ไม่ไหวแล้ว โอ้โหมันร้อนมากทุกคน มันลำบากมากแต่ว่าเราเก็บขยะยังได้น้อยอยู่เลย
เพราะฉะนั้นอ่ะโอ้กางเกงในมันขี้เกียจด้วย ไม่
เมื่อกี้เต้บอกว่าอะไรเมื่อกี้
เอาฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็พาเธอมาทำความดี
เป็นความดีที่ลำบากที่สุดเลย
ก็จะบอกว่าตอนที่เราออกมามันเป็นเวลาประมาณ4 โมง
5 โมง
ไม่มันเป็นเวลา4 โมงนิดๆนะทุกคนตอนนี้เราก็จะต้องเริ่มเก็บขยะกันต่อแล้วเพราะว่าเราได้เก็บ อะไรแล้วกล้องเป็นอะไรเนี่ย
กูละปวดเฮดกลุ่มฮอต
หนูก็เลยเก็บไอ้พวกนี้เลยแต่ว่าถุงมือเราจะยังใส่ไว้อยู่เพราะว่าป้องกันเชื้อโรคที่มันจะเข้า ที่แม่งเจอก็อดซิลล่าวะเต้
โอ้ยหาความรักความเมตตา โอ้ย
โอ้ยไม่ละอย่าเพิ่งอิดออดเพราะว่ามันจะทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่าง
200 พอได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
เราเก็บเท่าที่เราไหวกันเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มแบบ
เราเพิ่งได้20 ชิ้นเอง
20 ชิ้นแต่แบบมันก็เป็นเงินเป็นทองขยะทุกชิ้นเป็นเงินเป็นทองนี่ไงอย่างเช่นอันนี้เต้ โอ้ย
ขอน้ำไหม
โหศูนย์กับกล่องไปเลย
ฮะ
ศูนย์กับกล่องกล้องมันบิดไปบิดมาอย่างเงี้ย
<laughs>
เต้ได้มา2 ชิ้นโอเคแล้วก็จะใส่ลงไปในตะกร้านะคะทุกคนตุ้มต่ำ22ว้าวตอนนี้นะคะหนูเปลี่ยนเป็นอีกกล้องหนึ่งแล้วเพราะว่ากล้องเมื่อกี้ที่หนูใช้มันลำบากมากหนูก็เลยแบบไม่เอาแล้วดีกว่าเดี๋ยวมันจะมั่วซั่วต้งเหลงแล้วทุกคนก็จะเวียนหัวแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็เก็บกัน
21
<laughs> ดูหน้าเต้หน้าเต้คือบ่งบอกทุกอย่างแต่ว่าพวกเราก็เก็บได้เยอะอยู่นะแต่ส่วนมากอย่างที่หนูบอกมันจะเป็นแบบพวกถุงพลาสติกนะคะเยอะมากนี่คุณเห็นอะไรนั่นไหมครับ
ไหน
ร้านค้า
นั่นไงตำรวจ
เราจะเข้าไปปล้นในร้านค้าแล้วโกยออกมาให้หมดพร้อมปฏิบัติการ
<laughs> เราเหมือนในข่าวที่เขารถแบบพุ่งเข้าร้านค้าแล้วเราแม่นั่นนั่นนั่นตูม
โอเคเราจะเข็นอันเนี้ยไปร้านค้ากันก่อนนะทุกคนเพราะว่าหนูหิวน้ำมากเต้ก็น่าจะหิวน้ำเหมือนกันเพราะเราก็เก็บโอ้โห
หิวดิ รออะไร
เต้มยังไม่กินข้าวเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาหาซื้อของกินค่ะ หนูเอาขยะมาแลกได้ไหมคะ อ๋อหนูล้อเล่นค่ะหนูก็จะมาซื้อน้ำกินกันเนี่ยแหละค่ะเต้กินอะไรเต้เลือกเลย
เหมา
เมาเลยเหรอเชี่ยชิบหายแล้วตังค์ไม่พอว่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว
มา
ขอนั่งแป๊บหนึ่ง
กินน้ำก่อน
น้ำเฮ้ยเต้เปิดให้พี่หน่อย
ที่ผมอยู่กับคนใช่ไหมครับที่ผมอยู่กับคนใช่ไหมครับ อย่า
โอเคเดี๋ยวก็ได้ซื้อน้ำกับเต้แล้วเราก็ซื้ออะไรวะไอศครีมมาแต่จะบอกว่าไม่ได้เอาไฮโยเจลลี่กับไฮเอ็นสติ๊กออกมานะคะเพราะว่ารีบร้อนอยู่แล้วฉุกหลบแล้วต้องขุมมากเลยค่ะแต่ถ้าใครอยากได้หรืออยากกินก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้อู้ตอนนี้มีทั้งเข็มกลัดแล้วก็เสื้อนะคะขอเวลา
อ่ะ
tie-in นิดนึงไปสั่งซื้อกันได้
ตอนนี้คุณสามารถสั่งซื้อเข็มกลัดนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยในราคาเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้น และนี่ก็เพื่อทุนในการสร้างโรงเรียน hi-end ไฮสคูลในฝันของพวกเรา สั่งเลย
ไปเต้เปิดน้ำต่อนี่น้ำใครอ๋อน้ำเต้โอเคทำไมเต้ต้องทำหน้าอย่างนั้น มา
ผมกินไอติมก่อนแล้วมันจะละลาย เยอะ คนพิการกินเยอะไม่ดี
นะ
กัดไป ก็คือกัดแล้วมันไม่กินให้มันหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครคว้ากูก็แบบไหม
วันๆเจอแต่ไอ้คนประสาท
เรื่องขลุ่ม
แล้วใครบอกให้กินไปทั้งอัน
มันยังไม่ได้ล้างมือ อร่อย ย่าน้ำลายย้อย น้ำลายเต้ย้อยเมื่อกี้ อุ้ย
ใช่
ขยะ
เออว่ะ
เดี๋ยวเต้ลองนับกันว่ามีกี่ชิ้นเต้ลองนับหนึ่ง
อันนี้ หนึ่งอันนี้มี4ก็80อันนี้ก็10 100
แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะทำเพราะว่ามันเป็นขยะของเราที่เราซื้อมาเอง จบแล้วไปเก็บขยะกันต่อ
มันก็ขยับกันละมันก็ขยับกันละ พี่อยู่ไม่ซีเรียสหรอกพี่อยู่ไม่ซีเรียสหรอก
พี่อยู่ไม่เสีย
ได้เหมือนกัน จริง
เฮ้ยเราเข้ามาซอยนี้ไม่ดีกว่าเต้เราเปลี่ยนทิศทางไปฝั่งนู้นไหมเราตรงไปไหมซอยนี้มันสั้นมากเลยอะแล้วดูมันเหมือนสะอาดมากดูข้างทางไม่มีอะไรเลยเต้
ไปไหน
แล้วเราจะเข้าไปเก็บอะไร
เขาไม่มีอะไรให้เราช่วยเหลือ
แสดงว่าซอยนี้เป็นซอยที่สะอาดเอี่ยมอ่องมากเลยนะคะโอเค
แต่เราตรงไปมันก็ร้อน
มันก็น่าจะมีโอ้ใช่มันร้อนมากซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาโห
5 โมง
5 โมงกว่าๆแล้วเพราะเราเก็บตั้งแต่4 โมงนิดๆซึ่ง
ไม่เราเก็บตั้งแต่บ่าย 3
ว่ะเราเก็บตั้งแต่บ่าย 3โอ้จำไม่ได้แล้วตอนนี้สมองตึงมากแดดก็แรงมากเพราะว่าหนู
จะน้ำมือตามมัวข้าวยังไม่ได้กินเลย
ใช่เพราะว่าเต้กับหนูก็ยังไม่ค่อยไม่ได้กินเอ้ยหนูกับเต้ก็ยังไม่ได้กินข้าวและเราก็ออกมากันหลายชั่วโมงมากยิ่งหนูแขนด้วนแบบนี้มันจะ
ยิ่งแบบว่ายังไม่ค่อยสบายตัวมากเท่าไหร่มันก็จะอย่างนี้
ใช่ใช่ งั้นหนูกับเต้ก็จะเก็บไปอีกสักแค่
นิดหน่อย
แป๊บเดียวเพราะว่า
เพราะว่ามันก็ใกล้จะครบแล้ว
ใช่เดี๋ยวแล้วมันก็จะอันตรายด้วยเพราะยิ่งเป็นถนนใหญ่เงี้ยรถผ่านไปผ่านมายิ่งเย็นแล้วเขาเลิกงานเดี๋ยวเราจะมาลุ่มตุ้งเหลงกันเข้าโรงพยาบาลอีกทีนี้ไป
ใช่ ไปไหน
ไม่รู้
อยากไปทางนู้นหรือทางนี้แต่ทางนี้ก็โดนแดด
เต้พูดแล้วเต้เอาเลยเต้จะไปทางไหน
เจ้าของที่
โอ้ยเราไม่รู้เราไปเหอะไปเหอะ
ไปแม่งทางนี้ก็ได้วะเลี้ยวไส้นะครับ นี่ อยากจะให้เลี้ยวให้ที่แจ้งดอก
แมว
นี่นะครับผมแลโบกินี่
เฮ้ยแลมโบกินี่รุ่นพิเศษครับผม
ใช่รุ่นนี้ไม่มีขายนะฮะ
เต้ อย่าอมเต้อย่าอม แล้วก็แค่เก็บขยะแล้วก็ไปแลกตังค์ อย่าอมอย่าอม energy boost boost หลังจากที่เรานั่งพักกันไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เดินเข้ามาในอีกซอยหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งจะเห็นได้ว่าสองข้างทางมันสะอาดมาก
แล้วเข้ามาทำไม
เราไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แต่ว่าเราอาจจะเดินเข้าไปข้างหน้าอีกนิดนึงเผื่อเจอขยะเราก็จะได้เก็บไง
อ๋อ
พี่อยากเขียนนะพี่ขอเขียนได้ไหมพี่อยากมีส่วนร่วมบ้างอะเต้
เขียนมือเดียวไป
อ่านไหนลองดูดิ
อ่ะ
อ่านแล้วนี่คะเราก็จะส่งกล้องให้กับน้องเต้แล้วดิฉันก็จะทำการเข็นนะคะ
อ่ะไป ไปดิ
ไปแล้ว มันไม่ไปอะเต้
อ่ะถือกล้องมาเดินไป
มันไม่ไป ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่จนดึกดื่นเงี้ยมันจะอันตรายมากมันอาจจะมีคนจรเงี้ยมาเนาะเต้เนาะ
แล้วออกมาทำไม
แล้วเรามาเก็บขยะไง <laughs> คือเขาเอามือจกเข้าไปในกางเกง
ก็เยอะ
ไม่เห็นมีเลยไหนขยะ
ผมบอกแล้ว
ไม่มีสักนิดเลย
การคาดเดาของผมถูกต้องว่ามันจะไม่มีขยะสักชิ้น
แล้วเราไปไกลจากนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่อูไม่ให้ไปไกล ก็เดี๋ยวเดินต่ออีกสักนิดนึง
เฮ้ย
เราเอาในนี้ไหม
เราแรง
ในนี้เนี่ย น่าจะจำแจ๋วแหววเลยนะมันก็ไม่มีใครรู้กับเราเนี่ยเราก็รู้กันแค่สองคน
ไม่เอาดีกว่าเนี่ย เหม็น
ว่ะเหม็นไม่เอาหรอกกินแบบ
แล้วซ้ายหรือตรง
อู้ทางนี้อู้ถ้าออกไปฝั่งนู้นคือถนนใหญ่เลยนะคะทุกคนแต่ประเด็นคือ ไหนขยะ ดูมันไม่มีเลย
บอกว่ามันไม่มีขยะ
แต่มันไม่มีจริงๆนะนี่
ซอยเขาสะอาดไงเราสกปรกเลยไง
โอ้โห ทำไงดีว่าเรา
ก็บอกแล้วนี่
แต่มันมีขยะแค่นี้อ่ะ ไปอีกซอยหนึ่งเราตรงไปซอยนี้ก่อนมาเต้ตามมาโอ้ยน้องคนนี้นะครับรักพี่มันจริงๆ
เจ้าของ ว่ากัน
บุกบั่นสมบันมาด้วยกัน
ไม่ได้มามึงเป็นคนไปเอากูจากบ้านเนี่ยนอนหลับอยู่เนี่ย
นี่ตรงไหนเนี่ย
มีไหมจ๊ะตรงนี้เอ๊ะไม่มีฝั่งนี้ล่ะโอ้ไม่ได้เราไม่สามารถเก็บอันนี้ได้นะคะมันจะถือการเป็นการโกงมากเกินไป
ใช่ เฮ้ยขยะดู
อุ้ยมันไม่มีเลยอ่ะ
ก็บอกอยู่มันบอกมี เขาสะอาด
อุ้ยสีเขียวๆนั้นใช่ปะ
อันนั้นก็บ่าน้ำหมา
เอาลอง
จะไปเอาของหมาทิ้งทำไม
อุ้ยนี่ไงเราเลี้ยวเข้าซอยด้านขวามือนี่เต้เผื่อมันจะมีเพราะว่าข้างหน้าที่ดูไปแล้วมันก็แบบไม่ค่อยมีไปเต้เร็วรถดีฟครับรถดีฟครับ
เข้ามาซอยหมา
เฮ้ยพี่เจออันนึงแล้ว
ไหน
นั่นไงในที่สุดหลังจากที่เราเดินมากันตั้งนานก็คือเจอขยะเยี่ย
ยัง
เต้
เพื่อนเมียถุงพลาสติกนั่นเมีย
เต้พี่ควรทำยังไงกับขยะชิ้นนี้ดี
ฮะ แล้วก็ปล่อย
ดูดิ
ไว้ก่อน
มันมีชิบหายแล้ว เต้แป๊บนึงนะเราต้องอยู่นิ่งๆเราต้องดูเชิงก่อนถ้าเราวิ่งมันอาจจะไล่เรา
นั่นเนี่ย มาดิ
เนี่ย
เอารถชน พี่ก
อุ้ยมันมาเต้มันมา
อบป้องกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยค่อยๆมันอันตรายอยู่นะ
เงี้ย ไป
ไอเต้พี่วิ่งไม่ได้นะถ้ามันวิ่งไล่ตอดขาเราอะ
ตอนนี้มันเป็น
มันไม่น่าจะ
พี่บอกพี่ไปเก็บอันนั้นน่ะ
เต้มาทางนี้ นะคะหนูก็จะให้เต้ดูหมาไปก่อนโอเคหนูจะเก็บขยะพวกนี้ไปก่อนซึ่งมันลำบากมากมือก็มีมือแขนเดียวกล้องก็ต้องถือขยะก็ต้องเก็บไม่เป็นไรเราก็เก็บไปได้แล้วหนึ่งอันโอเคไปให้เต้ เต้เดินมาโอเคลงไปแล้วหนึ่งอัน
นี่
ไป
อันสะอาดสะอาดก็เก็บไปแล้วนะ อะไรไหม
เข้าใจครับ
เอามานะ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 
มาทางนี้
เสียงมาเสียงหอยเป็นไรวะเนี่ยเสียงเป็นไรวะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันสะอาดนะเนี่ย
ใช่มันสะอาดมากอะทุกคนดูดิ มันไม่มีอะไรเลยเว้ยอันนี้ก็ไม่มีมันแบบ
มาทำไม
ข่าวโจ้อ่องต้องมากโอเคสำหรับหนูวันนี้มันก็ไม่น่าจะมีขยะให้เก็บแล้วหนูก็เดินไปไกลไม่ได้เพราะตอนนี้มันเริ่มเจ็บแขนขึ้นมานิดๆแล้วค่ะแล้วไอ้เต้มันก็กำลังลำแม่ไม้มวยไทยใส่หนูแล้วแอะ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 โอ้จะใส่กันแล้วนะ
นี่ตัดลำตัวเหมือนกันครับขึ้นบนครับเอาโดนครับแม่มีเอียงครับสมิงดำ
เดี๋ยวเราก็จะกลับสตูกันแล้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะเอาขยะไปแลกกับเงินซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราได้กี่บาทแล้วนะเต้เนาะอุ้ยฉันนี่เอานี้อันนี้ไปด้วย
ฉันได้1,546,430 บาท
โอเค โอ้โหแพงเยอะจัง
ขยะมันชิ้นละ100 ล้านไง
100 ล้านเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปหาพี่อูกันนะคะทุกคน
นี่ไง
อุ้ย เต้ค่อยๆเดินไป
ลองเข้าหลังมาด้วยดิ
อุ้ยเต้มันอ้อมมาข้างหลังเราเต้มันจะสวบตูดเราไหม เต้อย่ามาเต้
พี่กลัวกระทั่งหมาเหรอเนี่ย
ไม่คือถ้าพี่วิ่งได้พี่ก็ไม่กลัวหรอกแต่นี่วิ่งไม่ได้ไง
พี่ไปอยู่ข้างหน้ารถไป
โอ้ เอาละ จะบอกว่าไม่ใช่เวลาที่หนูเก็บเสร็จนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็เอามาจอดไว้เพราะว่าเมื่อกี้พี่อู๋ติดภารกิจคุยงานอยู่นะคะเราก็เลยจอดถังขยะของเราไว้ข้างนอกแต่ตอนนี้พี่อู๋ว่างแล้วเราจะต้องเอาขยะไปให้พี่อู๋กันคิดว่าเราจะได้ตังค์กี่บาทวันนี้
ใช่ โอ้ยผมว่าน่าจะไม่ถึงพัน
ทำไมเจ้าคือทำร้ายกันโพดเรา หนู เอาขยะเก็บขยะเสร็จแล้วแล้วหนูก็เอาไว้ข้างนอก นี่ค่ะแต่ว่าจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสะอาดมากโดยรอบ
อะไรไปนั่ง3 ชั่วโมงได้มากันต่อยเดียว
พี่อูมันร้อนมากแล้วหนูก็เลยแอบนั่งพักกันก่อนอันนี้คือที่หนูเก็บมา
อ่ะนับเลยดูว่าได้เท่าไหร่ตั้งใจทำมาหากินนะ
นะฮะ
อือหือ
อันนี้ มี2 ชิ้นในถุงเดียวกัน
ถือนับเป็นหนึ่ง
ว้าว มันมีด้วยกันเหรอพี่อูมันไม่ได้หนึ่งซะหน่อย
เอา ไม่ ตอนเราเก็บมาเราไม่ได้เอาแยกหรอกไง
มันก็คือหนึ่งไง
โอ้ อันนี้หนึ่งชิ้น
29
หมดแล้ว 29
โอ้โหโคตรน้อยเลย3 ชั่วโมง20 คูณ 29ได้เท่าไหร่ เอาเต้ก่อน20 คูณ 29
กว่าแล้ว เรื่องเลขเอาแล้วไงล่ะ
อ่ะใครตอบได้ก่อนชนะเร็วๆให้โบนัส100
อ้าย
กว่าแล้ว ตกเลข
จะตกเลยเหรอ คนดูเราคิดได้แล้วว่า29 คูณ 20เท่าไหร่
บอกเลยยังนึกไม่ออกเลย
ให้เวลา20 วินะใครตอบใกล้เคียงกว่าชนะ29 คูณ 20เท่ากับ อะไรอ่ะ29 คูณ 20ไม่รู้กันอะไรเนี่ยตายห่าละลูกฉันนอกจากให้ฝึกไปหางานก็ฝึกไปเรียนคณิตศาสตร์ด้วย
2,200
เอาใหม่นะเดี๋ยวให้ตอบ20 คูณ 29นะ อ่ะเต้เท่าไหร่ให้เต้ตอบก่อนอ่ะ3 2 1
เอาไป500กว่า
อ่ะ500 กว่าบาท
ไม่สิ20 20 20 22ก็เป็นเลข4แล้วก็ต้องเป็น
เท่าไหร่แล้ว
4,900 4,900 4,900 ไง
ตายแล้ว
แม่งเอ้ย
นิ่งไว้
โอเค ตั้งสมาธินะ20 คูณ 29ใช่ไหมอ่ะ20 คูณ 10ได้เท่าไหร่
20 คูณ 10ได้300ได้300
20 คูณ 10ได้เท่าไหร่
300
เอาเต้20 คูณ 10ได้เท่าไหร่
20
20นะกลมๆนะ20 คูณ 2เท่ากับ40 20 คูณ 3ก็บวก23ครั้ง60 20 คูณ 4ก็เท่ากับ24ครั้ง80แบงค์20 5ใบคูณ5เท่ากับ100 20เนี่ยคูณ10เท่ากับ200ถ้าคูณ20ก็เท่ากับ400ถ้าคูณ30เท่ากับ600แต่เราคูณ30ไม่ได้เพราะเราได้29ใช่ไหมลดมา1ก็คือลด20บาทเป็น580
เอ๊ะ no โอ้ยได้แค่เอ๊ะ
แต่เต้ตอบว่า500กว่าเกือบถูกแต่หนูไป 4,000 ได้ยังไง
พี่อู ไม่มันก็เติมศูนย์
อย่าเอามือมาแตะพี่นะ
มันก็ศูนย์ด้านหลัง
ไอ้พวก โสมมไม่รู้ว่าจะฝึกให้ไปหาเงินหรือว่าไปคิดเลขก่อนเลย วันนี้ได้ไป580หาร2เท่ากับ
240 240
ไม่ใช่290วันนี้ทำงานได้คนละ290 บาทปรบมือ
ไม่ดีใจหรอ เย้
ช่วยทำมาหากินอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็อย่าลืมสั่งเสื้อด้วยนะคะวันนี้หนูไม่ได้ใส่เสื้อเพราะว่าหนูหาไม่เจอก็อย่าลืมไปซื้อกันได้ตัวละ
490
490 บาทค่ะเสื้ออูจุนไฮเอ็นถ้าทุกคนไม่มีเสื้อตัวนั้นทุกคนไม่ใช่ยุคไฮเอ็น
เสื้ออะไร <laughs>
พี่อู๋ได้แค่นี้จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยชาวไฮฮาร์ดได้เวลารวมตัว
เสื้อยืดซีซั่น1ของอูจุน
ตอนนี้เปิดให้ pre-order แล้วนะ
มี2สีให้เลือกระหว่างดำทมิฬและขาวนวล
ในราคาเพียง 490 บาท แต่เนื้อผ้าโคตรดี
สั่งก่อนได้ก่อน รายละเอียดอยู่ที่ description เลย
จำเอาไว้คุณเกิดในยุคไฮเอ็น